อ๋อ อันนั้นคือพิพิธภัณฑ์ บริการด้านการ
อ๋อเนี่ย พิพิธภัณฑ์ด้านการศึกษานะฮะเนี่ย โอเค ตรงนี้น่าจะเป็น บ่อน้ำ ที่ชาวบ้านสมัยโบราณ ใช้ซักล้าง หรือใช้ อาบน้ำใช้อะไรครับประมาณนี้แหละครับนี่ฮะ มีรูปปั้นของชาว ทิเบตสมัยก่อน นะ มี ปิดป้ายไปนะ อ่ะเดินขึ้นไปข้างบน สูงหน่อยนะครับเนี่ย